สวัสดีตอนเช้านะครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ 21 เดือนเมษายน 2564 นะครับตรงกับวันพฤหัส ปีนี้ ที่ศรีสะเกษฝนดีมากนะครับ นี่บรรยากาศ ช่วงเช้าเช้านะครับประมาณ 7 โมงนะครับ อากาศครึ้มๆแบบนี้ต่อเนื่องแต่กลางวันร้อนนะครับ บรรยากาศตอนเช้าพามาชมบรรยากาศทุ่งนา ที่เรามองเห็นเขียวๆก็คือลูกข้าวนะครับที่ออกมา เมล็ดข้าวที่หล่น ที่เกิดตามทุ่งนานะครับ จากการเก็บเกี่ยวเมื่อ ปลายปีที่แล้วนะครับ เขียวๆนี่แหละครับ อากาศเช้าๆนะครับเพื่อผ่อนคลายนะครับหากใครอยู่ในเมืองหรือว่า ร้อนๆก็จะได้เห็นคลิปนี้ได้ดูคลิปนี้ก็จะได้ชุ่มชื้นหัวใจขึ้นมาบ้างนะครับ ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่ผมเดินออกมาจากหลังบ้านนะครับ ฝั่งทิศเหนือของหมู่บ้าน เพื่อมาถ่าย ไอดินกินฟางให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นี่คือต้นข้าว ที่ออกเกิดเองตามธรรมชาติครับนี่ มัน ถ้าไม่ได้หว่านก็จะเกิดขึ้นเองนะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรอย่างเงี้ยก็จะ ขึ้นเอง นะครับแต่เราต้องไถ เพื่อ ปลูกใหม่ให้มันเสมอนะครับ บ้านผมเรียกข้าวเงื้อข้าวเหื้อข้าวเหื้อนะครับข้าวที่เกิดขึ้นเอง นะครับ ครึมๆอยู่น่าจะทั้งวันนะครับวันนี้ถ้ายังไม่ได้ จางออกเลย วัวก็เล็มหญ้านะครับวันนี้ปลูก วัวของพ่อนะครับผูกใกล้บ้านนะครับวันนี้เพราะว่าอากาศ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ได้เอาไปไกล นี่ของเพื่อนบ้านก็เยอะเหมือนกันนะครับ ผูกไว้ใกล้ๆบ้านเพราะว่าสภาพอากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนวันนี้ นาในที่ลุ่มก็จะไถแล้วนะครับ ตรงนี้ ต้อง หว่านดำแต่หัวปีนะครับเพราะว่ามันลุ่มมากนะครับตรงนี้ เขาเรียกว่าหนองเก่านะครับหนองสิม ฝนตกแป๊บเดียวก็มีความชุ่มชื้นแล้วนะครับนี่น้ำ นองแล้วนะครับ ตรงคลอง ริมถนนนะครับ2076 บรรยากาศ ธรรมชาติ สำหรับ เช้าวันฝนตกนะครับ นี่คือผลกระทบนะครับจากพายุที่ พาคอกวัวไปที่บ้านกลางทุ่งนานะครับหลายวันก่อนนะครับ ที่ฝนมาแรงนะครับนี่ก็เอามาไว้ใต้ถุนบ้านนะครับวัวที่คอกหายนะครับวันนั้นก่อนเดี๋ยวรอช่างทำคอกเสร็จก็จะย้ายไปอยู่ที่ทุ่งนานะครับที่โดนพายุวันนั้นนะครับ ครับวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศฝนตกช่วงเช้าๆอากาศบ้านนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ